สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ iSkin Up ก็จะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับ ที่เป็นตัวยอดฮิตของเรา ยอดขายตัวนี้ก็ประมาณ 200,000 ชิ้นนะครับ ในเดือนที่ผ่านมานะครับ จะเป็นสินค้าตัวไหนครับ เรามาดูกันนะครับ จะเป็นช่วงนี้นะครับ อาหารเสริมก็มาแรงนะครับ พวกกระชายดำหรือว่าเป็นพวกฟ้าทลายโจรนะครับ หรือเป็นสารสกัดจากพวกธัญพืชต่างๆ ที่เขามาอัดเป็นเม็ดแคปซูล หรือจะเป็นเม็ดแท็บเล็ตนะครับ เป็นเม็ดยาแล้วก็นำจำหน่ายนะครับ ดังนั้นยอดขายตัวนี้ก็เลยค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาดูกันว่าสินค้าคืออะไรนะครับ สินค้าคือกระปุกฉีกขนาด 200 นะครับ 200 กรัมนะครับ กระปุกฉีกนะฮะ ซึ่งกระปุกฉีกตัวนี้ คุณสมบัติก็คือ จะเป็นเกลียวนะครับ หัวจะเป็นเกลียว ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ประเภท PP นะครับ แล้วก็ฝาด้านในจะมีฟอยล์นะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นสีขาวตัวนี้แล้วก็จะมีฟอยล์เพื่อกันไม่ให้เม็ดยามาโดนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เวลาเราใส่นะครับ เราก็วางนะครับ ซึ่งเวลาฝากับตัวจะแยกกันนะครับ เวลาจัดส่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูก่อนนะว่ามีความสูงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับมีความยาวอยู่ที่ 110.8 มิลลิเมตรนะครับ 110.8 มิลลิเมตร ส่วนความอ้วนของตัวนะครับ จะอยู่ที่ 58 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงของคอนะครับ ความสูงของคอ จะอยู่ที่ 15.2 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปเป็นวัดเคลียร์ในของปากนะครับ อยู่ที่ 31.6 มิลลิเมตรนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของรูปทรง รูปทรงก็จะข้างใต้ข้างล่างก็จะเป็นบุ๋มเข้าไปนิดเดียว ไม่เยอะนะครับบุ๋มเข้าไปนิดเดียว ครับเห็นไหมครับ ถ้าผมวางทาบให้ดู บุ๋มเข้าไปนิดเดียว นะครับ ส่วนตัวฝานะครับ ตัวฝาจะมีความสูงอยู่ที่ นะครับ 13.7 มิลลิเมตรนะครับ ฝาจะเป็นลักษณะฝาฉีกนะครับ เป็นลักษณะฝาฉีกเราดึงออกได้ แต่เวลาเราประกอบแล้วก็กดลงไปตรงๆก่อน แล้วเวลาจะใช้เราก็ฉีก ฝาตัวนี้ก็จะเปิดขึ้น เวลาจะปิดก็ปิดปกติ นะครับ ก็ฉีกออกได้นะครับรอบ ซึ่งสินค้าตัวนี้เป็นสินค้ายอดฮิตในปัจจุบัน ระยะเวลาการผลิตนะครับ ประมาณ 100,000 ชิ้นเราจะใช้เวลาประมาณ 20 วัน นะครับ 200,000 ชิ้นก็ประมาณ 30 วัน นะครับ ก็เป็นสินค้านำเข้านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากท่านใดสนใจนะครับในการสั่งซื้อนะครับเขาเรียกว่ากระปุกฝาฉีกขนาด 200 กรัมนะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้เลยครับ ตามข้อมูลที่ ระบุไว้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับครับ สวัสดีครับ